เราจะต้องดูเรื่องของเขาเรียกว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็เราต้องดูบริหารจัดการเรื่องความสดหรือการบาดเจ็บของนักเตะด้วย เพราะว่ามันยังเหลืออีกตั้งหลายนัดนะครับ แล้วก็ ต้องบริหารฟอร์มนักเตะด้วย อย่างที่บอกเขาที่แล้ว เราได้ไปพูดคุยกับเด็ก แล้วก็ ต้องพูดคุยกับเขาว่า มันเกิดอะไรขึ้น แต่เด็กๆเข้าใจแล้วก็รู้ว่ามันผิดพลาดหรือมันไม่ได้ตามฟอร์มนั้น ผมก็ถือว่าดีใจแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเขาเข้าใจว่าทำไมถึง โดนตำหนิแล้วทำไมถึงมันไม่ได้อยู่ในฟอร์มนะครับ ทุกอย่างถ้าเขารู้เราก็ถือว่าเรา happy ครับ แสดงว่าเขาเข้าใจสิ่งที่เราสอนไป
ประตูได้เสียนี่คือมีผลต่อการเข้ารอบหรือเปล่าครับที่มองว่าเรายิงน้อยไป
อะไรนะ
ประตูการทำ
คือไอ้ยิงน้อยหรือยิงเยอะจริงๆแล้วพี่ไม่ค่อยเป็นห่วงอะไรตรงนั้นนะแต่ว่าถ้ายังบอกว่าถ้าเรายิงด้วยรูปแบบการซ้อมมาเราเล่นด้วยวิธีการเล่นของเราที่เราได้พร่ำฝึกมาหรือว่าปรัชญาหรือ team concept ที่มาเนี้ยเราก็ไม่ได้กลัวใคร ถ้าเขาเล่นด้วยวิธีการเราก็จะโอเคครับ แต่สิ่งที่เราได้ยิงน้อยก็คือมันตะกุกตะกักหรือมันติดหรือความต่อเนื่องในการทำประตูหรือความเฉียบคมที่ยังมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยกลับไปคุยกับเขาบอกว่าขอให้เน้นรายละเอียดมากกว่านี้นะ ก็คงไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับลูกได้เสียหรืออะไร เพราะว่า สุดท้ายแล้ว เราต้องผ่านให้ได้นะ ในรอบแรกถ้าเราผ่านไม่ได้นี่ก็ถือว่ามันก็ไม่ควรจะแก้ตัวอะไร ทั้งสองทีมอย่างที่บอกว่าเขามีการเตรียมทีมที่ดีทั้งสองทีมครับอย่างน้อยก็คือ เขายกระดับมาตรฐานขึ้นมา แต่ด้วย เราก็จะประมาทเขาไม่ได้นะครับเราต้องให้เครดิตเขาเขาเตรียมทีมมาดีเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เรามากกว่าว่า ในวันที่เราลงไปเล่นนะครับ ในท่ามกลางทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนี่ยเขาจะปรับตัวได้มากน้อยไหนเราก็จะดึงตัวเองกลับมาสู่ฟอร์มที่ควรจะเป็นได้อย่างไร
แต่ถามความมั่นใจจากการไปดูฟอร์มของลาวแล้วกับเทียบกับน้องๆณเวลานี้เป็นไงบ้างครับ
ถ้าเขาอยู่ในเราอยู่ในฟอร์มของเราเองอะครับเราก็ไม่ น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ยกเว้นถ้าเขา drop แบบ drop มากๆเลย drop ต่ำกว่ามาตรฐาน10 คนอะไรอย่างเงี้ยเราจะเดือดร้อนครับ
ครับ